แม่มะลิ หักอกหักใจเสียเถิดนะแม่มะลิ
ตอนโยฮันตาย ข้าเสียใจมาก หากเทียบไม่ได้กับครั้งนี้ ด้วยว่าเราผูกพันกันมานาน ข้ารู้สึกเหมือน เสียหัวใจไปทั้งดวง หากข้าตายตามลูกไป คงจะดี
ไม่แม่มะลิ แม่มะลิอย่าคิดสั้น ข้ารู้ว่าอเจ้าต้องเศร้าโศกมาก ข้าเองก็เช่นกัน พ่อข้าก็รักพ่อจอร์จ เหมือนดังลูกชายคนหนึ่ง แต่การเกิดแก่เจ็บตาย มันเป็นเรื่องที่ทุกผู้ทุกคนต้องพบต้องเจอ ศาสนาของอเจ้า เชื่อว่าคนเราที่รักและผูกพันกัน ไม่ได้สูญสลายไปไหน แต่จะพบเจอกันอีกในวันข้างหน้า ใช่หรือไม่
แม่กาลเกต ข้าจะได้พบเจอทั้งโยฮัน จอร์จ ใช่หรือไม่
แน่นอน แล้วป่านนี้สองคนนั้นคงได้พบกันแล้ว
ลูกของข้า
อ๋อเจ้าอย่าทำให้ลูกต้องเป็นห่วงเลยนะ เชื่อข้าเถิด